ปีก
มันถามว่าอองฟองมาต่อยอะไรอะบล็อกไอ้เหี้ยอะไรอ่ะมันร้องอ่ะเพื่อนมันร้องอ่ะเพื่อนเอา
He miss me all the time.
เนี่ยมันให้มึงต่อยเนี่ย
ต่อยไหน
ร้องอ่ะเนี่ยมันให้มึงต่อยอ่ะ
He give me Gucci bag and he
ร้องอ่ะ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 
I can feel because of you. I don't care people talking to me.
แล้ว
You are my
ยาวยาวมากยาวมากเหลือ76เหลือ76เหลือ68แล้วเหลือ60เพื่อนเหลือ48แล้ว
เงินทองมันเป็นของนอกกายดวงใจนี้มอบให้ป้าป๋าไม่ดื้อแล้วก็ไม่งงแงนะคะ
สามารถเพื่อน
แต่บางทีก็มีเรื่องวุ่นวายจริงๆไม่อยากกวนใจป้าป๋าแต่ตอนนี้หนูเดือดร้อนจริงๆนะคะ
ท่าหนึ่งท่าหนึ่งฟองบอกเจ็ดทีละหนึ่งเท่าไหร่
ทั้งเงินทองทั้งความดังฉันให้เธอได้ทุกสิ่งทั้งหัวใจทั้งเวลา I'll give you anything ฉันจะไปหามาอีกถ้าเธอนั้นยังคิดไม่พอ มีเท่าไรให้เธอหมด I'll give you all of me.
มาชูแค่ใจที่บ่ใจลาที่บาให้พอรักจริงไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้พ่อช่วยพาหน่อยเงินในบัญชีไม่พอใช้พอโอนให้ฟ้าหน่อยได้ไหมและอยากให้รักกันไหมนะคะนะคะนะฟ้า
ว่าเดียวใจเธอมันจะไม่รู้ว่ารักแบบผมเป็นอย่างไร ใจฉันอยากจะได้เธอ มันเก็บไปคิดไปเพ้อไปฝันไปไกล ฉันคิดถึงตอนเราแต่งงานตอนที่ความรักเราเป็นบ้านอยู่กันจนผิวเรายันยาน Oh yeah, oh yeah.
ป๋าสั่งอะไรหรือยังแหมรู้ใจจัง สั่งที่หนูชอบแปะซับปลาช่อนตัวใหญ่ ต้มยำน้ำใส หนูชอบชอบมาเสร็จ chef's table ชั้นดีเชิญกระดอนแรมเซ่จัดให้ทีสิ่งที่หนูชอบ แต่มีอีกสิ่งที่หนูอยากจะขอพ่อ
เจอคนที่ดีต่อใจ
ถึงแม้ว่าป้าจะแก่ไม่แต่ที่พอ